DKS สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่เกม Minecraft นะครับ
ไปครับ
วันนี้ครับอยู่กับเกมเกม Gmod นะครับนะฮะวันนี้ครับเรามาเล่นในแบบในโหมดอะไรพี่
อ่า
หมดอะไรเฮลเฮล
เฮล
เฮ้ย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 
เสียง
เฮ้ย
เสียงแสบแก้วหูชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ย
ไกลๆเลย
เฮ้ย เฮ้ย
พอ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 
เฮ้ย เฮ้ย
พอพอพอ
มามา
พอพอ
ว่าโถ
พอพอพอ
มามาอยู่ในอยู่ในโหมดอะไร
พอ
Murder ครับ
โอเคผมจะบอกผมจะบอกวิธีการเล่น
หมด murder
Murder
โหมด Murder นี้นะครับนะครับโหมด Murder นี้ครับจะเป็นโหมดยังไงก็คือเราจะมีสี่คนนะครับหรือกี่คนก็ได้
ก็มีแค่สี่บัว
เอาง่ายครับก็คือแบบนี้ครับจะเป็นแบบเหมือนว่าคุณเคย
เออ
เล่นเกมฆาตกรหรืออะไรไหมครับแบบสี่คนนี้ครับจะมีคนหนึ่งมีมีดครับนะครับ
เฮ้ยเล่ามานี่ต้องเมาเลยนะเนี่ย
เออ
จะมีคนหนึ่งมีมีดครับแล้วคนมีมีดเนี่ยครับในสี่คนนี้ต้องไล่ฆ่าครับไล่ฆ่าเก็บทีละคนครับอีกคนหนึ่งมีปืนครับอีกคนหนึ่งมีปืนเออฆาตกรเนี่ยมีมีดครับฆาตกรเป็นคนที่ใช้มีดต้องไล่ฆ่าพวกผมทีละคนก็คือเกมนี้ต้องตอแหลกันครับตอแหลว่าฉันไม่ใช่ฆาตกรนะฉันไม่ใช่ฆาตกร
เออ
ก็คือจะมีคนหนึ่งไงรับบทเป็นตำรวจฮะ
ใช่
ใช่ไหมก็คือจะมีปืนแมกนัม
ต้อง ใช่
นะแล้วก็มีคนหนึ่งรับบทเป็นโจรก็จะเป็นมีดแต่เราสี่คนเนี่ยจะไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ประมาณนั้น
ฉัน
แล้วดูมัน
เฮ้ย วันนี้เว้ยเราอยู่ในโหมดคริสต์มาสเว้ยแต่มันไม่ใช่วันคริสต์มาส เราต้องเราต้องร้องเพลง เพลง Jingle Bell
Jingle Bell เลยนะครับ
ชิงกาเบล
Jingle Bell
เดี๋ยวยังยังแนะนำตัวไม่เสร็จเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนอกโลกนอกโลก
อยู่กับผมโบ๊ทจาก Steve Family ครับ
ไม่ใช่ ก็คือเนี่ยพี่โบ๊ทเนี่ยได้รับบทเป็นป้าป่าใช่ไหม
เออ
ชื่อป้าป้านะครับแล้วนี่
อ่า
ป๋าป๋า
ใครเนี่ยผู้หญิงไซอีเลีย
อันนี้เขาเรียกว่าไซเบเรียไซบีเรีย
ไซบีเรียอ่านะครับคนนี้ชื่อไซบีเรีย
บายแซนเดอร์
เออไบไซอะไรนะ
บายแซนเดอร์
ไม่ไม่ไซไซบีเรียพี่โลกอ่ะ
บาย
ใส่โอ้ยไม่ใช่หมา
ส่วน ส่วนอันนี้ได้เป็นคุณโนพีใช่ไหมรับบทเป็นยังกี้ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่นี่ไม่ใช่ชื่อโนพีมัน
ครับยังขี้
ยังกี้
ชื่อมัน
ยังขี
มันชื่อ มัน
้
ยังกี้
ชื่อ มันชื่อโนปี้รับบทเป็นบังบังกี้
ส่วน ส่วนผมนี่ชื่อ
ชอบแยงทางขี้
ส่วนผมนี่ชื่อลิบ้านะครับลิบ้า
ลิบบ้านนี่ก็คือลิบเบียนครับ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เลสเบี้ย
เออ
มา อย่างแรกเราก็โอ้ยเราเป็นชาวบ้านธรรมดาคือต้องตอแหลเกมเนี้ยต้องตอแหลจริงๆครับคือแบบ
เออก็ตอนแหลเนี่ยกูดูรู้ว่าใครเป็นใครเป็นผู้ฆาตกรเนี่ยแม่งควันเต็มตัวเนี่ย
เออดูดิ ดู ดูควันเต็มตัวเลย
โอ้ ตำรวจฆ่าตำรวจยิงตำรวจยิงตำรวจยิงเลยตำรวจครับ
ดูรู้
กูฆ่า มามาเอ้ยเอ้ย
ตำรวจยิง
อ้าว
ตำรวจตาย
เอ้ยเอ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยเออ
ตายมึงไป ตำรวจ
ตายหมดเลย
เหลือหนึ่งคนไปไหนไปไหน
อันนั้นแหละตำรวจนั่นไง
โอ้ยโดนยิง
เรียบร้อย
ก็คือจะมี
นี่แหละครับ
หนึ่งรอบ
คนหนึ่งรับบทตำรวจคนหนึ่งจะรับบทเป็นโจรนั่นเองครับ
ใช่ อย่างแรกอย่าง
อ่า
ประมาณนั้น
แรกคือเราเราต้องเราต้องแบบไปหาที่แอบก่อนครับแบบไม่ให้ใครรู้ว่าเราคือใครนะครับ
ครับผมมาเรามาเริ่มเริ่มเล่นกันเป็นทางการดีกว่า
ยิงกันมั่วก็ไม่ได้ ใช่ปะ
อ่าโอเคเริ่มได้เลยแล้วกัน รอบนี้
ไม่อยากแอบกลัว
เอาเว้ยแล้วไง
โอเคสวัสดีครับ
โอเคครับ
ผมอยู่ในร้านอาหารนะครับ
เออสวัสดีครับผม
ขอกินหน่อยครับ
ผมเป็นผมชื่อยูนิฟอร์ม
อ้าวหวัด
ยูนิฟอร์มชื่อยูนิฟอร์ม
หวัดดีหวัดดีเช้านี้มีอะไรกินบ้างครับ
ผม ผม ผมชื่อไซล่า
หวัด
มี
สวัสดีครับ
ดีครับ
ส้นตีนนะครับกิน
เอ็กเล
ว่าเช้านี้มีอะไรกิน
ครับ
ใครคือเอ็กซ์เรย์วะ
เล่น เล่นเกมเต้นก่อน
อ่า ผมขอเล่นเล่นคอมแป๊บ
เล่นเกมเต้นเล่นเกมเต้น
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอ
นะครับเอาคอม
เล่นคอม
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
คอมเนาะ
ไปเล่นคอม
เล่นคอม
<laughs>
อ่ะเล่นเกมเต้นก็ได้ปะ
เล่นคอมเหมือนกัน
ไปแล้วครับผมเอาคอมกลับบ้านแล้วครับ
เล่นคอม
อ่ะเก้าอี้หนึ่งหนึ่งสองนะ
ขโมยเฮ้ยเปิดประตูดิ
ขโมยเก้าอี้
ขอเก้าอี้ก่อนขอเก้าอี้ก่อน
โอ้ย
เก้าอี้ลอย
แล้วไข่ เอาไป
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะเก้าอี้วางไว้
ไป
เอาขึ้นรถครับขนขึ้นรถ
อ้าวเฮ้ยขวดตก
อ้าว
ขนขึ้นรถ
เอาสือพิมพ์ไปอ่าน
เก้าอี้สั่นด้วย
อะไรครับตอนนี้มันจะมีใครบางคนพยายามหลอกลวงเรานะฮะ
อ่าขนขนขึ้นรถ ขนขึ้นรถขนขึ้นรถครับ
ที่จะเป็นโจรแต่ไม่ยอมแสดงออกนะครับ
ขนขึ้นรถครับ
อ้าว
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้
เอาคอมไปด้วยเอา
มาขนขึ้นรถกันดีกว่า
ม่วงเนี่ยไอ้ม่วงเนี่ยอย่าอยู่กับผมเสียว
มันจะมีคนหนึ่งที่ที่รุ้ฮะ
ไปไกลเลยไป
เนาะ
ไม่อยู่
ใครอยากเอาเอ่อ เอ็ม พี สาม ผมบ้างครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่อะ
เฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้ผู้ฆาตกร
ใครฆาตกรใครเป็นใครเป็น
โอ้ยอย่าเข้ามาดิ
เติมง่ายก่อน
ไป
ไม่เป็น
ไอ้ ไอ้ผีแน่เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ห้ามบอกห้าม บอก
Can't you see I'm busy?
ใครฆ่าใครวะ
ไอ้ผีแน่เลยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเห็นศพตายอยู่ในบ้านเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยยังไงกันเฮ้ย
เอ้ย ทำทำทำไมมีศพ
เอ้ย
เดี๋ยวไอพีชัวร์เลยว่ะ
ไอพี
นั่นไง
พี
นั่นไงไอพีชัวร์เลย
ไอพีแม่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ใครไป
พี่ระวังไอพีระวังระวังนะพี่ใครเป็นใครระวังนะพี่
ไป ไป
ไอ้นั่นไงชัวร์เลยไอ้นั่นชัวร์เลยไง
เฮ้ยเด็กเสื้อแดง
พี่ดูได้ไงวะ
น่ะเสื้อแดง
กะเพราเว้ย
พี่ดูได้ไงวะพี่ต้อง
ระวังกะเพรา
เสื้อแดงใช่เลย
พี่ดูได้
ฮะ
กะเพราเว้ย
อะไร
เออใครมันมันไม่บอกชื่ออะ
พี่โบ๊ท
กะเพราเว้ย
พี่โบ๊ทเช็คเลยพี่โบ๊ทอะ
ไม่ใช่พี่อย่ามั่ว
ใครเป็นใครวะเนี่ย
แล้วใครวะ
เซเซร่าใครอะฆ่าเลยอะ
ที่รู้อะเนี่ยใครใครตายอยู่ในบ้านเนี่ย
เออ ใครตายในบ้าน
อย่าอย่า
ใครตาย
อย่ามายุ่งกับกู เอ็กซเรย์เนี่ยเอ็กซเรย์เนี่ยใช่เลยเนี่ย
ระวังไอพีระวังไอพีพี่ระวังไอเผาอ่ะ
ไอผีแน่เลย
ไอเผาอ่ะ
อะไร
เอ้ยอย่านะเว้ย
ไอเผาเป็นตำรวจวะไอชิปมันมีอยู่
เออ
อย่านะเว้ย
สี่คนตายไปหนึ่งคน
เออแม่งต้องตอแหลไอ้พวกเนี้ยดูดิ
เออไอพวกนี้มัน
ใครใคร
อะไร
ตอแหลมากเลย
ใครใครที่ตาย
ไม่บอกเกมกฎของเราคือห้ามบอกกันเว้ยว่าใครคือตายไม่ตายไม่นั้นมันไม่หนุกเกมพวกเนี้ย
ใครอะที่ตาย
เออใช่
ใครวะ
งั้นในเมื่อ
แล้วใครตายวะ
ในเมื่อในเมื่อโจรเขาก็ไม่เปิดเผยตัวเลยต่างคนก็ระแวงกันไปกันมาอย่างเงี้ย
เออ เอาปืนยิงแม่งเลย
ยิงแม่งเลย
ปืนยิงดิ
อ่ะพี่ต้อง
ถ้าอยากรู้เว้ยใครใครใครเป็นใครเป็นโจรอ่ะลองเอาปืนยิงสักนัดหนึ่ง <laughs> ยิงใครก็ได้
ใช่เหรอก็ตายเลย
ใครใครเป็นตำรวจวะ ใครเป็นตำรวจอ่ะ
กดกดคือห้ามบอกไม่ใช่เหรอ
เออกดคือห้ามบอกใครเป็นตำรวจ
มันมันจะหลอกมันจะหลอกเดี๋ยวบอกมัน
ห้ามบอกไงห้ามบอก
กูกูกูเอากูเอาที่กันแบบพี่ต้อมบ้างดีกว่าเฮ้ยเอาออกยังไงวะอยากได้ที่กันผมอยากได้ที่กันครับ
ว่าอะไรพี่โบ๊ทเป็นแน่เลยว่าอย่านะอย่ามาอยู่ใกล้กูนะพี่โบ๊ทนะอย่านะ
ไม่บอก
ไปเลยอย่าเข้ามานะขอร้อง
แล้วสรุปใครตายวะเนี่ย ไม่รู้เนาะตอนนี้ไม่รู้
ไม่รู้ใครตาย
เอากล่องทุบหัวแม่งเลย
ผมว่าผมว่าโนพีตายไปแล้ว ผมจำได้โนพีเขาบอกผมว่าตอนแรกว่าเขาชื่อยูนิฟอร์ม แล้วยูนิฟอร์มไม่ก็นอนตายเลย
เออว่ะ
จำได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกออกออกไป
ใช่ใช่ เออ
ออกไป เฮ้ย
ใช่เหรอใช่เหรอใช่เหรอ
เฮ้ย
พี่พี่เชื่อใจพี่เฟิร์สเหรอ เฮ้ยผมไม่เชื่อใจใครนะเว้ยตอนนี้คือแบบเกมนี้มันแบบ แม่งตอแหลมากอะเผา
อืม ตอแหลไอ้โบ๊ทอะตอแหล
ตอแห
ตอแหล
ไม่
ไอ้
ตอแหล
ล
ไม่
โบ๊ทไอ้โบ๊ท
เฮ้ย
ตอแหล
ไม่
โอ้ยโบ๊ทแน่เลยว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยยิง
กะเพรา
เฮ้ย
ยิง
ไม่เชื่อใจใคร
เฮ้ย
ยิง
กะเพราก็ยิงเลยครับ
ยิงผิดแพ้นะเว้ยเผายิงผิดแพ้นะเว้ย
ไอ้โบ๊ท ไอ้โบ๊ทอะไรอะไรใครเล่า
มึงดูคน มึงดูคนนิ่งๆเผา
อ้าว
มึงดูคนนิ่งๆ
เฮ้ย
คนนิ่งๆ
ยิงไม่ตายว่ะ เฮ้ยโบ๊ทเดินมาทำไมเล่า เดินมาเล่า นั่นไง
นั่นไงนั่นไง
อ้าวอ้าว
มีด
นั่นไงนั่นไง
ยิง
มีด
นั่นไง
ยิงยิงเลย
มีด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 
นั่นไง ยิงดิสัตว์ยิงยิง
ยิงไม่โดน
ยิงยิงโอเค
เรียบร้อย
ห้ามบอกห้ามบอกชื่อกันมากดนี่คือห้ามบอกชื่อของใครคือใคร
เออโอเค
อ่าโอเค
แต่ว่าแรกๆเรายังไม่ยังไม่รู้กันคือผมตอแหลไปแล้วรอบแรก
โอเคโอเคถือว่าใครไม่รู้ใครไม่รู้ว่าชื่อใครเลยแล้วกัน
เออ
อ่าอ่าโอเคโอเคได้ได้ได้
นะ จะไม่บอกอะไรกันเองเลย
จะไม่บอกกันเองไงใช่ไหม
โอเค
โอเค
อ้าว
อ้าวใคร
อ้าว
ฮัลโหล
ไม่มีปืน
อ้าวอ้าวใครคือใคร
รอบนี้ รอบนี้เล่นคอมกันดีกว่าไหม
เอ๊ะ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 ไปกัน
เนาะ
เอ๊ะ
เฮ้ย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 อย่า
เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปไกล
อย่า
เฮ้ยอย่าอย่ามาฆ่ากูด้วย
ไอ้เผาไอ้เผามึงอย่าใครคือไอ้เผาวะใครคือใคร
รู้ได้ไงรู้ได้ไงเผาคนไหนอะไร อะไร
ใครคือใครวะ
นั่นดิ
ไอ้ไอ้ยูนิฟอร์มปะวะ
ยูนิฟอร์มคือใคร
คือกูมั่นใจแล้วที่ไม่กูไม่ใช่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คือกูมั่นใจตัวกูเองแล้ว
แล้วยูนิฟอร์มเป็นโนพีเหมือนเดิมแน่เลย
เออ
เออน่าจะเป็นโนพีเนาะ
ไอ้ไอ้น้องน้องนั่นแหละไอ้น้องไอ้คนนั้นแหละ
ใช่ไหม
ตรงห้ามไว้ใจใคร
ทุกคนครับ
ใคร
อย่า
ครับ
ใครตรงใคร
ไว้ใจทาง
ถ้า
ตายสามใครตรงใครตายสามารถเอาหน้ามองกล้องได้นะแต่ห้ามพูดเข้าใจป่ะห้ามพูดโอเคป่ะ
ถ้าคิด ถ้าคิด
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน
ซ่อนก่อนซ่อน
ตกใจใคร
ซ่อนก่อนซ่อนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเออตาย หลุดเลยอะ
โอ้โหนี่เลยชัดเลยยูนิฟอร์ม ในบ้านเนี่ย
อะไร
ไอยูนิฟอร์มอยู่ในบ้านเนี่ยใช่เลย
ฮะ
เมื่อกี้
เฮ้ยผมใบ
ยิงเลยยิงยูนิฟอร์มมาดิ
ไม่มีปืน
ไม่ไม่เอาใคร
เอา
ใครคือยูนิฟอร์ม
เอาตรงๆไหม โอ้ย
ใครตายอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เออใครตาย
ไม่รู้ นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ
เอ้ยรู้
กูตะตะโกนลั่นแค่นี้ยังไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อกะเพราตายเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
โอ้
อ๋อ เสียใจด้วยกะเพรา
เอาครับ
ไอ้ออกไอ้ไอ้นิ่งๆเนี่ยกูว่าพี่เฟิร์สแน่นอน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร อย่าให้รู้นะใครฟันกู อย่าให้รู้นะ
เกม
เฮ้ยโบ๊ทเปล่า
พี่บ้าป่ะผมมั่นใจในตัวผมว่าผมไม่ได้เป็นอ่ะ
อะไร เอเราไม่กำลังหาที่ซ่อน
เนี่ยเนี่ยพอพูดอย่างเงี้ยแหละไม่ใช่ชัวร์
เอ้ย
ใครวะอ้าว
โอ้ เมื่อกี้ใกล้ตกใจว่าเมื่อกี้ตายเลยใครไม่รู้อ่ะ
รู้แล้วล่ะ ตอนเนี้ยเอ้ยผมใบ
มึง
เออ
ให้
มึงยังไม่รู้อีกมึงยังไม่รู้อีกว่าใคร
ผมใบ ผมใบให้โนพีอยู่ในบ้านอยู่ในห้องน้ำ
เออเออเออไอโนพีไอโนพีคือใครมึงรู้เหรอใครคือโนพี
ห้องน้ำ
เออ
เออนั่นดิ ใครวะ
ไอเป็นพี่เฟิร์สอยู่ในห้องน้ำก็ได้
จะรู้เหรอพี่โบ๊ทรู้เหรอพี่โบ๊ทคือใครเออ
อะไรอะไร
เฮ้ยกูแอบอยู่เนี่ย
นั่นแหละไอคนแอบไอคนแอบเป็นของพี่เฟิร์สแหละเออ
แอบอยู่อ้าวพี่ป้องพี่ป้องอยู่ในห้องน้ำ
แอบหลับอยู่
พี่โบ๊ทอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า
ไอ้บ้าเพิ่งร้องเมื่อกี้ โอ้โห
สรุปว่าใครวะใครเป็นสรุป
จะหา จะหา
อ่า
เฮ้ย
ในบ้าน
พีเป็นเปล่า
ไม่เป็นไม่ใช่
มันมันมัน มันเช็คไม่ได้ด้วยชื่อมันก็สุ่มมาให้มันเลยไม่รู้ว่าใคร
เออ
เออนั่นน่ะดิ
เอาแล้วมึง
เกมนี้ต้องต่อ
เอาแล้วมึง
ไอ้เหี้ยกู กูเจอรอยเลือดเจอศพไอ้สัตว์ชิบหายละ
อ้าวอ้าว
ใครใครวะ เฮ้ยมันเหลือแค่สองคน
ไม่รู้ครับมึง
ไอ
นะเว้ย
ใกล้ละใกล้ละ
ไอเจอไอเจอรอยเลือดเจอศพอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
อันนึง
โดนไม่ได้
ตกลงใครตกลงใครเป็น
กูลอยพอดีเลย
กูเอง
ตกตก
กูเอง
ตกลงใครเป็น พี่เฟิร์พี่เฟิร์ก็บอกพี่เฟิร์ก็บอกอยู่ว่ามันเจอรอยลงเจอรอยเลือดเจอศพคือมันเลยอยู่แค่สองคนอีกคนนึงมีปืนเราก็รู้
กูเอง
เออได้
กูลอย
เรา เราเป็นคนดูเราก็รู้
กูลอย ไปเก็บปืนกับเผาให้มันเก็บกระเป๋าโดนฆ่าเก็บปืนมาแล้ว
อ่าโอเค ใครวะเนี่ย
มีออสการ์มีเดลต้า
มีออสการ์
มี
มีมิโกะ
มีบราโว
มีโอโอโอเลสเอ้ย
มีบาโวมีมิโกะ ไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เอา
ยิงกู
อุ้ย
ปืนตก
ทำไม
ปืนตกเอาแปลว่าเมื่อกี้ฆ่าคนผิดเลยดิ
ใช่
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 แล้ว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 ใครตายเมื่อกี้
ใช่
พี่อย่าฆ่าคนผิด
กูเอง
ถือปืนเมื่อกี้ใครใครถือปืน
อ๋อพี่โบ๊ทตาย
พี่อย่าฆ่าคนผิด
ใครถือปืนเมื่อกี้
พี่อย่าฆ่าคนผิด
เดลต้าออสการ์ถือปืนเหรอ
อ่ะพี่โบ๊ทฆ่าคนผิด
อืม
เฮ้ยพี่โบ๊ทเป็น
ฆ่าคนผิดแล้วจ้า
ฆาตกรเหรอพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทฆาตกรได้ไหมฆ่าคนผิดอ่ะ
ขอโทษ
ใครถือปืน
ข้าข้า
โอ
แฮ่
้
ข้าน้อยผิดไปแล้ว
แฮ่
แล้วตกลงใครตายอ่ะ
เออใครตายวะ
เออนั่นดิใครตาย
เฮ้ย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 อย่า
เอาเหลือสามคน
เฮ้ย
อย่ามาอยู่ใกล้กัน
เอาเหลือสามคนแล้วพูดอยู่สี่คนเอาได้ไงวะ
อยู่ใกล้กัน อย่ามาอยู่ใกล้กัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
จะบาโบ้ไหมบาโบ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า
อย่า
กล้า
ยิง
ตาม
บาโบ้
ยิงเหรอ
ไม่ใช่
อย่า
บาโบ้
ผมเฮ้ยเอาปืนไล่ยิง
อย่าตาม
บาโบ้บา
เลยดูดิ
เอ้ย
โบ้เว้ยบาโบ้บาโบ้
เฮ้ย โอ้ย
ไปเอ้ยเฮ้ยยิงเอา
เอ้าเฮ้ย
มึง
อ้าว
มึงยิงใคร
อ้าว
อ้าว
ใครยิงกู
อ้าว
ยิงคนเบ็ดนี่หว่า
อ้าว ใช่อ่ะยิงคนผิดเนี่ย
แล้วกูก็ถือของไม่ได้
กู กูเพิ่ง
อะไรวะเนี่ย
กูเพิ่งออกมาจากบ้านมึงยิงกูทำไม
เอ้า เอ้ย
ไม่
มา
ไม่ฆ่าผู้บริสุทธิ์อะ
มา
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อะ
มาออกมาใครออกมา
กูเห็นกูเห็นกูเห็นคนนึงอยู่ในบ้านแล้วไอ้เหี้ยมีแม่งแม่งถือมีดด้วย
ออกมา
ชัดเลยชัดเลยไข่
มีดกับปืนอ่ะในวัดอะไรใครไกลกัน
เออ
ถ้าถ้าปืนหักปืนหัก
เออ
อยู่อยู่
โค้งผิดปืนก็ตาย ถ้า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 
เออ
อยู่ไหน
ปืนตั้งตัวทันมีดก็ตาย วัดกันไปสิ
อยู่ไหน
แม่งเอ้ย
วัดกันไปเลย
เสียว
มาถึงแม่งเล่นยิง
วัดกันไปเลย
มาถึงเล่นยิงกันเลยกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยนะกูเฉลยไอ้เจ็ดเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยค่ะ ฉันรู้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
ฉันรู้อยู่
เฮ้ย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 ยิงมันยิงมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เร็ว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 
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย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 มึงมันมึงมันตายตายเออเออ
ใครชนะใครชนะ
กะเพราวิน
ใครชนะ กะเพราชนะ
ไปโดนมีดไว้โดนโดนมีดตาย
โอ้ย เอาอะ
คืออย่ายิงคนผิด
จริงๆพี่เลยฆ่านะ
ถ้าคุณฆ่าคนถูกคุณก็จะได้เป็นลูกกระสุนคุณจะมีลูกกระสุนต่อ
หืมอย่างนี้ไม่
อ่าใช่ถูกต้อง
ว่า ถ้าคือถ้าคนผิดก็
ลา
เฮ้ย
คือ
ลาลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาอยู่กูสองคนมึงไปไกลเลย
ลาลา
ก็คืออาวุธจะตกไงถ้าฆ่าคนผิดอะ
ลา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 
ไอ้ลาลาลาเนี่ยแม่ง
เฮ้ยแต่ดูเหมือนเท่าที่ดูตาที่แล้วอะครับเหมือนเหมือนเหมือนจะ
ลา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 
ลิมา
มีคนนึงไม่ได้ปืนนะ
นี่ไง
แล้วก็จะมีคนได้ปืนสองคนมั้ง
แล้วใครได้ปืนเนี่ย
มิลิมา
ไม่รู้ตัวนี้แค่คือใครไม่รู้อะแต่อย่ามาอยู่ใกล้กู
อ๋อจริงๆตอนเนี้ยตอนเนี้ยวอลเลยก็ได้
อย่ามาอยู่ใกล้กูนะ
วอลเลย
ทุกคนครับ อยากพิสูจน์กันไหมว่าใครเป็นฆาตกรใครมีปืนบ้างไปอยู่บนรถตรงนี้เว้ยทั้งทุกคนไปอยู่บนรถ
ทำไมครับ
มึงมึงอะไปไกล
อยู่บนรถ
มึงอะไม่ได้ไว้ใจสุดละ
อยู่บนรถนี่
มึงอะไม่ได้ไว้ใจสุดละ
แน่ใจ
แน่ใจ
เอาเยอะรู้ว่าเอานี่ไงว่าอะไรอะไว้ใจนะใครอยู่ใครอยู่ตรงนี้ไงถ้าอยู่ตรงนี้ด้วยกันมันก็จะรู้มันก็จะแบบ
เออใช่นะ
ให้ถือปืนนะให้ถือปืนถ้าอยู่
อ๋อความความ
เออ
ใกล้ๆกันแล้วก็ถือปืนเนี่ย
ความมั่นใจอ๋อ
มาเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ
มามามาไอความ
อยู่ใกล้ชิดกัน
มากูนั้นกูไม่นั้นนั้นนั้น
เอากูขึ้นไม่ได้อะ
เอา
กูนั้นกูไม่ไว้ใจใครแล้วกันกูอยู่คนเดียว
เอา
เอาอ๋อเฮ้ยเฮ้ยอันนั้นต่างพวกต่างพวกยิงยิง
อ๋อ
เฮ้ย
ใครเอา
ยิงดิ
เอา
ยิง
ยิงดิใครมีปืนก็ยิงดิ
เอานี่
มึงยิงผิดมานะเผา
เอานี่
กูบอกเลยมึงมึง
เอา ก็ต่างพวกก็ยิงเลย
เลือกสักตัว
มึงคิดป่ะว่าว่า
ใครมีปืนอ่ะ
เผา
เอาก็เขาไม่ยอมขึ้นรถ
ไม่รู้
เผาเผาเผา
อ่ะ
ไม่รู้ว่าใครมีปืน
มึงเลือกเผามึงคิดแล้วกัน
ถาม
แล้วใครเป็นฆาตกรอ่ะถาม
มึงเป็นพี่
เออก็
ไอ้เหี้ย
มึงเป็น
เอาดิ
ชิบหายละ
เอานี่ไงไปอยู่กำแพงเนี่ยอ่ะยืนตรงกำแพงกันเนี่ย
มึงเป็น มึงมึงเป็นพี่ มึงเป็นพี่น้องกับกูมานานถ้ามึงคิดว่า
ไม่
ยืนเป็นยืนยืนตรงกำแพงอ่ะแล้ว
มึงกล้าฆ่า
ก็
มึง
แล้วก็เลือก
อ่าเลือกเออมาสักคนหนึ่งมาเลือกมาใครมา
เออกำแพง
คือคือไม่ยอมขึ้นรถอ่ะเข้าใจป่ะก็แปลว่ามีพิรุธไง
มึงกับตัวดีเลยมึงพูดอย่างเงี้ยมึงกับตัวดีเลยเผา
อะไรเราเนี่ยขึ้นรถแล้วเนี่ย
เออ
ขึ้นนะขึ้นรถแดงใช่ป่ะโอเคขึ้นรถ
เขาบอกเขาบอกเขาบอกว่าเขาบอกว่าไอ้คนกล้าๆเนี่ยครับคือตัวคือตัวยง และคนและคน
เอางั้นโนพีเลยคนแรกอ่ะ
เอ้า
คนใกล้คนหนึ่งคือเขามีปืน คนที่ป๊อ
อ๋อ
ใช่
ตคนที่คนที่ป๊อตที่สุดคือเขาไม่มีอะไรเลยมีแต่มือ
เป็น
จบ
แล้วมันวิ่งไปไหนอ่ะพี่บอสโมโมโมแต่
ใช่เหรอ
จบไหม
เอ้ยมีคนนึงเขาออกไปอยู่คนเดียวอะ
พมดไปไหนวะ
ใครไม่รู้
ใช่กูเหรอ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหอะตอนนี้คือต้องมีผู้
มีปืนไปแอบเปล่ามีปืนไปแอบเปล่า
ต้องมี ต้องมีผู้บริสุทธิ์สามคน
อยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกไม่เชื่อมัน
ไม่รู้ว่าข้างนอกข้างนอกปลอดภัยสุดอะ
เออ ก็เดินอยู่เนี่ย
มันน่าจะมีเก็บปืนนะ
เออไอคนข้างนอกอ่ะ
น่าจะมีเก็บปืน
ใครไปแอบวะ ใครไปแอบวะ
ก็มา
รอควัน รอควัน
ไม่เชื่อก็มาเด็ไม่ไม่เชื่อก็มาเด็เออ
รอควันมันขึ้น
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
นั่นไง
กูว่าแล้ว
นั่นไง
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ยิงยิงมันยิงมันควันขึ้นแล้วยิงมันดิยิงมันควันขึ้น
กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เฮ้ย
แล้วยิงมันแล้ว
ยิงดิยิงดิยิงเออ
ยิงมันดิเอ
นี่ไง
อ
แม่งไม่ทัน
ใครตอแหลนี่ไงไอคนคิดโจทย์
นี่ไง เนี่ยใครตอแหลเนี่ยโนพี
ไอคนคิดโจทย์อ่ะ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 
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
เออเจ้าเอ้ยผมก็เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีปืนผมเลยวิ่งหนี
คือ คือกูกูกูกลัวไงเพราะกูไม่มีอะไรเลยไง เข้าใจยัง
โอ้ย
อย่างว่าเกมนี้แม่งจิตวิทยาล้วนๆเลยนี่หว่า
เฮ้ยอยู่บนรถนี่อยู่บนรถอีกเร็ว มันอยู่บนรถกันรถกระบะ
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นซ้ำเหรอเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงมาอีกแล้วมาอีกแล้วบนรถอีก
ก็ได้
รถนี้ก็ได้
แล้ว
บนรถกระบะก็ได้
รถนี้ก็ได้รถนี้ก็ได้
บนรถอีกแล้ว
นี่นี่นี่รถนี้ดีกว่ารถนี้ดีกว่า
บนรถกระบะก็ได้
มึงคนละคันเลยอ่ะ
อ่ะคนละคันเลยคนละคันมามามา
เอางี้เรามา
มามาคนละคัน
เรามารวมตัวกันดีกว่าแล้วก็วัดดวงกันไปเลยว่าใครเป็นใครดีกว่า
วัดดวง
วัดยังไงวะ
มาก็วัดเลยไงว่าแบบใครมีปืนก็เอามายิงเลย
อ๋อ
อ๋ออย่างนั้นใช่ไหม
เออให้มันดูว่าคนถูกคนผิดแบบเออหนังคาวบอยอย่างเงี้ย
เออ เออตกลงมันมีปืนแค่คนเดียวไงปัญหา
เออแต่แต่คือพ่อโจรมีคนเดียวไงแต่คนมีปืนเนี่ยเออมันมันเป็นผู้
อืม
อืม
ตัดสินไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
อืมน่าสนน่าสนเอาไง
อันเนี้ย ก็อยู่ใกล้กันแล้วเนี่ยเอาไงใครมีปืน
เอาไง ใกล้กันนี่ไม่กูไม่ไม่มีอ่ะกูมือกูผู้บริสุทธิ์
มือเปล่าเหมือนกันน่ะ
ว้ย หนีดีกว่า
เออ
เบื่อ
ไอไอคนไอคนหนีเขาคนแรกกูว่าว่าน่าจะเป็นคนนั้นเออ
มีพิรุธว่ะ เออมีพิรุธอ่ะ
ไอคนเข้ามีพิรุธ
ยิงเลยดีกว่า
เออยิงยิง
อย่าง
ยิงเลยดี
คนเข้าไปยิงยิงยิง
เงี้ย
กว่า
คนเข้ายิงคนเข้าเลยนายคนเข้าไปอ่ะ
ยิงเลยดีกว่าไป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 ตะลุมบอลดิเฮ้ย
ไหนอะ
ไอคนเข้ายิงเลยใครเข้ายิงเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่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 
ใครอ่ะอยู่ในบ้านคนนึงอ่ะออกมายิงแม่งเลย
เอ้า
แล้วก็เดินกันอยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยคนนึงเนี่ยคนที่เข้าไปในบ้านเนี่ยคนอยู่ในบ้านคนนึงอ่ะ
ทำไม
ใครวะ
เออใครใครในบ้านคนนึงอ่ะยิงเลย
อินเดียอิน ทำไมอินเดียมีพิรุธ
เออใครอยู่ในบ้านใครอยู่ในบ้าน
คนอยู่ในบ้านยิงเลยเนี่ยใครไม่รู้เนี่ย
ยิงเลยเออ มันจะล่อ
อินเดียมีพิรุธ
มันจะล่อให้เราเข้าไปแล้ว
จะเข้า
มันจะล่อให้เราเข้าไปอ่ะยิงแม่งเลย
เนี่ยเนี่ยผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้
เร็วเร็วยิงเลยเนี่ยคนอยู่ในบ้านเนี่ยยิงเลย
ผู้หญิงคนนี้
เร็ว
ผู้หญิงคนนี้ เนี่ยเขาต้อง
ทำไมไม่ยิงวะ
เขาต้องชักมีดมาแน่เลย
เออ
เอออย่าเข้าไปในบ้านนั้นระวังระวัง
ป่ะเข้า
ไม่เข้าอ่ะอยู่ข้างนอกปลอดภัยสุด
เอากันหมดแล้วเนี่ย
อยู่นอกปลอดภัยสุด
เออใช่ออกนอกดีกว่าไปไปไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ออกนอก
เฮ้ยเฮ้ยไปไกลๆใครวะ
ออกแล้ว ไม่ใกล้
ใครวะใครวะ เฮ้ย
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 นี่แหละครับเกมนี้สอนให้คนตอแหลครับ
ไม่กูไปแอบแล้วกลัว
ไม่ต้องมายิ้มให้กูเลยสัตว์
ไม่แอบแล้ว
เฮ้ยอย่ามาอย่ามาไอเสื้อฟ้าเนี่ยไอเสื้อฟ้าเนี่ยใครวะ
เนี่ยเนี่ย ผม ว่า
ใครอ้า
กูไอเสื้อฟ้าเนี่ยแหละ
ไม่แอบไม่แอบแล้ว <laughs>
ไอเสื้อฟ้าเนี่ยแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ยิงดิ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตามอ้าช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ยิงเลยยิงเลย
ช่วยด้วย
ยิงดิ ยิงดิ ทำไมไม่ยิงอ่ะ
โอ้ย
เออยิงเลย
ไม่มีปืน
นอนดีกว่า
ยิงผิดคนน่ะ
ไม่มีปืนช่วยหน่อย
กลับบ้านนอนดีกว่าป่ะ
บ้านนอน
พี่อย่าเพิ่งทิ้งผมพี่เสื้อฟ้ามันตาม อย่านะ
กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้ว
อย่านะ อย่าเข้ามา อ้า อ้า
ไอ้เธอกูว่า
นั่นไงนั่นไงไอ้
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
รู้แล้วว่าใคร
โอ้ย
รู้แล้วว่าใคร
ที่ตกลงใครวะพี่ตกลงใครวะ
โดนดีแล้วโดนดีแล้ว
ตกลงว่าใครสรุป
เมื่อกี้ผมออกมาก่อนนะผมออกมาทันอ่ะ
กูว่าโบ๊ทว่ะ
ผมออกมาทันอ่ะ
เอ้ยผมว่าโนพีว่ะผมว่าโนพีอ่ะผมว่าโนพีเป็น
โอ้ยพี่โบ๊ทแน่เลย โอ้ยใช่หรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้ เดินตามโนพีไปโนพีแม่งฟันผมเว้ย
ไม่ใช่
เออเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรยังเหลือตั้งสามคน คิดเลยมาก
เหลือเหลือสามเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรล่ะมึงตายสองคนเลยเนี่ย
เหลือสามเหลือสาม
เหลือสามเหรอ
เหลือสามเหรอ
เออสามสาม
Sometimes I dream about cheese.
ใครพูดอะไรวะ
มันเป็นเสียงไอ้นั่นข้างนอก
อ๋อ
เฮล เอ้ยเนี่ยเขาอยู่ชั้นบนในชั้นสองอ่ะ
สรุปใครเป็น murderer
สอง
ไม่รู้พี่
นั่นนะเห็นยังเห็นยังเห็นยังนั่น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 
นั่นไงนั่นไง
อะไร
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันมันมันต้องมันต้องเข้าอีกหลังนึง
ยุ่งอะไร
ยังอะไร
เฮ้ย
ขนาดนี้แล้ว มุมเมนล้วนๆแล้วจ้าคราวนี้
ยุ่งอะไร
มุมเมนแล้ว
เป็นอะไรเป็นบ้าอะไร
มุมเมนแล้ว นี่นี่ดูเอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันกูยังไม่ตายอ่ะกูยังไม่ตาย
เออ นี่ไง บอกแล้ว
พลังปิง
ของเงี้ยต้อง movement แล้ว
มัดเดอร์ชนะจ้า
มาเกม
ทำไมกูยัง กูไม่
ผมบอกแล้วของงี้ต้อง
อ่ะอีกรอบหนึ่ง
movement แล้ว
มา
movement นะจ๊ะมา
มารอบนี้เกมสุดเกมสุดท้ายมา
เกมสุดท้ายมา
มาตัดสินใจเลย
เออ
ไป
มามาทุกคนมารวมตัวที่ลานกว้างไหม
อีกแล้วเหรอ
ลานกว้างลานกว้างใช่
ขอโหวตให้ฆ่าเซร่าครับ
ใช่ใช่ใช่
มารอบนี้เรามาเล่นโหวตกันดีกว่า
ฆ่าเซร่า
เออโหวต โหวตกันเลยดีกว่า
ใครมีปืนเอาปืนขึ้นมา เอาปืนขึ้นมาเป็นผู้บริสุทธิ์
เออ ใครปืนปืนขึ้นมา
ใครใครมีปืนคือผู้บริสุทธิ์
ใครใครใคร
อ่า
ใคร
อ่าไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เลือก
ปืนใครเนี่ย
เลือกยิงสักคนหนึ่ง ที่คิดว่าไว้ใจไม่ได้
โหวตเซร่า โหวตเซร่า
เฟล่าคือใครวะ โหล
เนี่ยผู้หญิง
เออ
เอ้า
เซร่าเออใช่ ยิง
โหวตเซ
เผา
แม่งเลย
ร่า
กูคือเซล่าเผากูคือพี่มึง
ยิงเซร่า
มึงเอาไปทางอื่นมึงมึงกด X นี่กด X พูด
ยิงเซร่า
กด X พูดจะได้รู้ว่าคือใคร มา
ยิงเซร่า
ตอนนี้คือการไว้ใจไว้ใจคนแล้ว
เซร่าเซร่า
โอเคพี่เฟิร์สคนนั้น
ผมก็ว่าผมก็ว่ายิงเซร่าดีกว่า
เฮ้ยไอเผา
ยิงเซร่าเออยิงเซร่าดีกว่า
เผาเผา
ฮะ
ถ้าคุณผู้ชมเห็นอยู่ในจอนะครับผมคือ
อะไรผมไม่มีเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ควัน
เฮ้ยเฮ้ย
ควัน
เฮ้ยเฮ้ย
โง่
ควันยิงยิงยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โง่โง่
ยิง
เฮ้ยเฮ้ย
ยิงโง่ฆ่ายิงโง่
ยิง เราว่าเราว่าเรามาต่อกำลังหนุกกำลังหนุกจะเพิ่งชาร์จอย่าเพิ่งพักวะ
กำลังควักมีดมายิงเลยเยี่ยแม่งกลายเป็นโยนมีดทั้งนั้นอะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่เกือบยิงเซร่าแล้วครับ
เผาอีกแล้ว
นิดเดียวครับเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย
มาใครคือผู้ที่สุดเอาปืนออกมา
ไม่ไม่
อ่ะเอาปืนออกมา
ไม่เฮ้ย
ปืนออกมา
โคตรโคตรเล่นเร็วเลย
หาไปเลยหาไป
เอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
โคตรเร็วอ่ะ
โอ โอเค
ตา
ไอ้ตายตายพออีกตา
เออ
มามา
อ่ะอีกตายตามมามา
เออเอาไว้
มันค้างคา
อุตส่าห์ได้ปืนละ
อีกอีก ใครผมไม่บอกผมเป็นใครนะครับแต่ผมไม่มีไม่มีอาวุธเลย
เนี่ยไอ้มึงบอกไม่มียุทธมึงมีทุกทีอ่ะ
เออโนพีไหมไม่ได้ปืนไม่ได้ปืนก็ได้อะไรสักอย่างเลยงานเนี้ย
ไม่มี
มา
ผมบอกให้ฆ่าบา
ใครมีปืน
อ้าว
โบครับ
อุ้ย
อ้าว
ฆ่าบาโว
อ้าว
อุ้ย
ฆ่าบาโวบาโว
อ้าว
อุ้ย
บาโว
บอโบบอโบมีปืนแน่
ใช่เหรอ
เออเนี่ยเนี่ยมันยิง
บาโวมึงมั่วฆ่าบาโวเลย
มันมันยิงแล้วเนี่ยมันยิงแล้วเนี่ย
ไอ้เอาป้าอยู่ใกล้กูไหม
มาโว
เอ้ย อุ้ยไม่มีปืนมีปืนมันไล่ยิงหมดเลยอ่ะ
ฆ่าบาโว
เฮ้ยแต่ว่า
เออแม่งไล่ยิงเลยด้วยว่ะ
ว่าเอ้ยแต่ว่าคนร้ายก็ต้องอยู่ในสามคนเนี้ยดิ
โหวตโหวต บาโว เอาบาโว
กูว่าคนมีปืนเนี่ยมีเออ
นั่นไงเอ้า
เอ้าไม่ใช่
เอ้าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ใครใครใครกูรู้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาไม่เอา
กูตาย
กูรู้แล้วใครเป็นใครใครเป็น
แอบแล้วแอบแล้ว
กูตาย
กูรู้แล้วอยู่ในนั้นแหละเนี่ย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 ไอ้เนี่ย
เอ้ย อย่า
เนี่ยเอ้ย
อย่าไม่ใช่
เอาบ้า
ไม่ใช่
เอาบ้าเอาบ้าเลยเนี่ยมีบอลไหมใครใครวะใครตายเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กูตายกูตาย
ไอ้เรื่องเกี่ยวที่อยู่นิ่งๆเลย
แต่อุ้ยขำ
ดูดูไม่ขำดูไม่ขำดิ
พี่อย่ายิงผมพี่พี่ผมคือผู้บริสุทธิ์
อย่า
พี่ไอพี่
เอ้ ยยิงเต็มสองหลังเลย
มาอีกรอบหนึ่งกูต้องล้างแค้น
โอ้ย
บอกเลยว่า
อุตส่าห์ได้มีดยังไม่ได้ฟันใครเลย
บอก
สรุปใครยิงวะ
ให้รู้นะจริงๆแม่ง
ไม่รู้นะ
แม่งสุ่มชื่อด้วยแหละ
เออนั่นดิ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวมาถึงได้
อ้าว
อ้าว
ไงเนี่ย
อ้าว อ้าว ยิงถูกด้วย
กู กูเพิ่งได้มีดไอ้สัตว์ ให้
ยิงถูกด้วย
ให้ให้กูเสียบสักจึกสักจึกสักจึกไม่ได้เหรอ แม่งเอ้ย
เปิดเกมมานัดแรกชนะเลย
นั่นน่ะดิ
นี่ใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำตาจะไหล
อะไรอะไร
อย่าตามอย่าตามอย่าตามเอ้าเฮ้ยไม่เอาอีกแล้ว
อุ้ยคุณ
เออ
เฮ้ย
ผิดคน
อ้าวเฮ้ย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 ไอ้นั่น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 อ๋อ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 
อะไรอะไร
มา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 
ไม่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 แดกกูไม่อ้า
แบบ
เรียบร้อย
ตาย
กูว่าอย่าค่อยจบแล้วกันไอ้เหี้ยเลย
ไอ้ยา
ผมว่าผมว่าจบดีกว่าเดี๋ยวเราไปต่อ
เฮ้ยตาย
จบเรื่อง
เดี๋ยวเราต่อ
ตายตาย
part สองดีกว่าว่า part สองเราจะถึงกันเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ
น้ำตาจะไหล
เออเป็น map อื่นนะ
เป็นเอาเอาเอาแบบอื่นใช่
เออเป็นเป็นแบบอื่นนะครับ
เอา map อื่นเอา map อื่นโอเค
ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ครับ
อื่นแล้ว
subscribe นะครับแล้วก็กูก็ตาย
แล้วกูก็ตายอีกคน
ก็ขอบคุณมากครับเดี๋ยว part หน้าครับเราไปเล่นแบบใหม่ครับก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะที่เข้ามาร่วมสนุกแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ของพวกเรานะครับถ้าใครอยากติดตามนะครับติดตามใต้ description เลยครับจะทิ้งทั้งสามช่องไว้ให้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครั บ
See you again เกเฮลแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เย่เย่เย่จบแล้วเอาละครับถ้าใครอยากดูคลิปเก่าๆนะครับสามารถกดดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะครับผมถ้าชอบผลงานนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมเย่ดูคลิปกันเลยติดตามตลอดไปครับ จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับวันนี้ผมโบทซีแฟมิลี่นะครับวันนี้ครับเรามาเล่นเกม Five Nights Sub Market อ่านะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยว่าเป็นยังไงครับก่อนเล่นครับ
The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Bring it up now, drop, girl. You can be my new thing.
อืม ต้องคืนเคงสักนิดนึง ทิ้ง
อ่ะห้องน้ำอีกแล้ว
มันมีห้องน้ำเหมือนจะเป็นห้องน้ำหญิง
โอเค
เปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
กระจก
กระจกแตก
ไม่มีไม่มีเสียงไม่มีเสียงตอนนี้ผีไม่มี เปิดนะครับทุกห้อง
อ้า อ้า อ้า